บอกแล้วเล่นชั้นเดียวพอ
คอกงัวแตกหัก
เนี่ยเหลือชั้นเดียวนะพอนะ
โอเคไป
ไม่
ปั่นเครื่องเลยนะฮะ
ไม่ใช่คนซื้อ
ง่ายๆเราไม่ต้องอะไรมาก หาเครื่องปั่นเลยนะฮะ
ไม่อยู่ในโรงแล้วไป
กูเพิ่มแสงหน้าจออยู่
โอเคโอเค
ไม่เห็นเจียตอน
มาละ
ตัวอะไรวะ
เดี๋ยว
ใครใครไหนใคร
กูทายนะกูทายโอนิกูทายโอนิ
โอ้นี่เลยเหรอ
กูได้น้องลินกูได้น้องลิน
กูทายโอนิ
ได้น้องลิน
น้องลินเหรอ
โอเคโอเค
อืม
เอ้ยเฮียอันนั้นอะไอหัวกล้วยหัวกล้วย
เฮ้ย The Execute
โอ้
เออ
ไอ้มาไอ้มา ซ่อมซ่อมซ่อม
หัวกล้วยหัวกล้วย
ไป
กูอยู่กับเจกูอยู่กับเจ
พีระมิด
หัวกูไง
โอเคมันยิงเพื่อนอยู่
เจลูเจลูเจลู
เอายิงเพื่อนอยู่
นะฮะ
ถึงที่ยังไม่มาดึงหลังกูแต่เดี๋ยว
เออยัดแม่ โอ้ยปั่นเครื่องปั่นเครื่องเพื่อนเพื่อนจุกอยู่
เจมึงเป็น save the best for life เหมือน
เออเฮีย กูตลอดไอสัตว์เหมือนเบลอหยัดแม่ม โอ้โหผมทองนะฮะเราอยู่ผมทองวันนี้ โอ้โหใช้นั้นอ่ะ
อืมเรียบร้อย
กูได้ยินเสียงมันปัดดาบเมื่อกี้ไอ้ใช้ท่าดาบมัน
ใช่ ได้เครื่องเดียวเพื่อนสุดยอด
ก็ไม่
สวยเพื่อน
มันมาเนี่ยเจมันมาเนี่ย
มาไป
โอ้เนี่ยน่าเก่งจริง
The Execute Thunder
หาพวกมึงอะ
กูจำชื่อได้
คนที่กำลังวิ่งอยู่อะ คนตรงกลางอะ
ไม่มีใครวิ่งนะลูก
มันไม่หาคนซ่อมมันไม่หาคนซ่อม
โอเคโอเค
มันเวียนหรือเปล่าวะ เราไปมาอย่าเย็นไป มันเวียนมันเวียนมันเวียน มันเวียน
โอเคโอเค
สองเครื่องครับผม
ใครไปช่วยใครไปช่วยใครไปช่วย
กู
โอเค
ไปเพื่อน กูจูเองมา
วิ่งหนีเอาตัวรอด
กูจูเอง ก็มาดิครับ
มันอยู่กับใคร
เดี๋ยวกูต้องรอกูต้องรอ
โอ้กับดักเต็มโรงงานเลย
เอื้อชิบหายแล้ว
เพื่อนไปไหนเอ้า
มาดิก็มาดิครับ
เพื่อนหลามไม่ดูหลัง
มาแล้ว มาหากูแล้ว
โอเคโอเค อยู่นอกฟาร์มกำลังเข้าไปมันกำลังเข้าไปมันอยู่นอกฟาร์ม
อยู่กูครับอยู่กู
โอเคโอเค
ได้เห็นแล้วแล้ว
มาครับมาครับ
ซ่อม ไฟอยู่ซ่อมไฟอยู่
ไม่ต้องอยู่ต้องอยู่ คนเขาว่าซ่อมแซม
สวยสวยสวยอันนี้เล่นเป็นเล่นเป็นอันนี้เล่นเป็น
โอเคโอเค
อุ้ยเล่นเป็นเล่นโหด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 เลยเล่นโหดเล่นโหดเล่นโหด ใกล้ที่แขวนใกล้ที่แขวน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแล้ว
แม่งทำมาขังกูไอ้สัตว์
เจ๊อยู่ใกล้กูไอ้เจ๊
ได้
มาช่วยผมหน่อยครับคนหนึ่ง
เสร็จละ
เจ๊ไป อยู่กูอยู่กู
โอเคเดี๋ยวกูหนีไปก่อนนะเพื่อนนะ
เอออยู่กูหากูอยู่หากูอยู่เฮ้ยไม่ไปที่พวกมึงไปที่พวกมึงเครื่องเสร็จนะเมื่อกี้
ไหนใครจิบใครจิบ
เดี๋ยวกูฉีกไกลฉีกไกลฉีกไกลไปฉีกไกลฉีกไกลฉีกไกลอยู่
มาที่กูมาที่ กูมาที่กูมาที่กู
โอเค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  เจ๊เดี๋ยวกูไปฮิวแล้วแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ได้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 
เฮ้ยแป๊บเดียวเหลือ2เครื่องเลยนี่ เจ๊ตรงกูมีเครื่อง
บัตรไปก่อนเออตรงไหนวะมึงอยู่ตรงไหน
ไม่กูไม่กู
นี่กูมาหามึงแล้วกูมาหามึงแล้ว อันนี้เจ๊นี่เจ๊นี่โอ้ยเหี้ยเจ๊ชิบหายกูเหยียบกับดักเจ๊เครื่องนี้ไม่ได้แล้ว
ไปอื่นไปอื่นกูปั่นให้ จุกไปจุกไป
กูอยู่
อยู่กับใคร
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
โอเคโอเคกูปั่นไฟกับเพื่อนปั่นไฟกับเพื่อนอยู่
สวยสวย โอเคโอเคปั่นไปปั่นไป
พ้นคำว่าซ่อมแซมแล้ว
ตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นอยู่
โอเคโอเค
อ่า <coughs>
โอ้ไม่ทันกูตายยังไม่ทัน
สวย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 
50 50แล้ว50แล้ว
ไปแล้วไปแล้วมันขังมันขัง
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กู
โอ้ยใกล้มากใกล้มาก
โอ้ใกล้เครื่องซ่อมเลย
มันมาหาเนี่ยมันมาหาเนี่ยมันมาหาเนี่ยเชื่อกู มันมาหาเนี่ย อ๋อมีคนมาช่วยแล้วโอเค
วิ่งเมื่อกี้อะ เฮ้ยมึงอยากเข้าไปตรงนั้นด้วย
ใครก็ได้มาทำกูดิใกล้ๆเพื่อน
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
เจ๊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 
รู้เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วรู้
เดี๋ยวเดินไปรุดเดินไปเดินไปเดินไป
ใช่ใช่แต่ว่า
นี่แมน
ยิกไอ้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 
ใกล้เสร็จแล้วนะมึงจำไว้นะใกล้เสร็จแล้วประมาณ 80 90 85 90
ได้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  พาไปอื่นก่อนพาไปอื่นก่อนเพื่อนเพื่อนท่อมเพื่อนท่อมเพื่อนท่อมไอ้เจนี่เครื่องหน้าเราก็แก้เสร็จ
เออกูฉีกเอ้ยแต่กูได้ไม่ไกลกูได้ไม่ไกล
โอเคโอเคได้ฮัท
มา
ได้ได้ได้
ได้ฮัทไปได้ฮัทไป
ได้อยู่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 อยู่กูไม่หลุดแล้ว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  หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะกู72ทีเดียวหลุดเลย
เครื่องนี้แค่นะเครื่องนี้50 50
สวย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 มากสวยมาก เดี๋ยวกูตัวเองกูตัวเองได้กูตัวเอง
ไอ้รุ่นมึงปั่นไปหวานะเดี๋ยวกูรอเอง
ได้ได้ได้
โดนกูอีกไอ้ห่า ลากชิบหายแล้ว
อย่าเพื่อนไม่เห็นมันไม่เห็น
กูปั่นไฟสำรองไว้โอเคสวยเดี๋ยวกูไปเปิดตู้
เสร็จแล้ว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  ห้า สี่
เออได้อยู่
สาม
เดี๋ยวกูเปิดตู้
สอง หนึ่ง เสร็จ
กูเปิดประตู ตรงข้ามโรงงานที่เราปั่นตอนแรกนั่นเอง ไม่ใช่ใกล้โรงงานนะตรงข้ามนะ
เว้ยแล้วเว้ยแล้วเว้ยเจแล้ว
ประตูกูเสร็จแล้วมาได้
โอเค
99 9ใช่ไหม
99แล้วมาได้99แล้ว
โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเพื่อนก็ถึงแล้วเจมาเลย
โอเค เอา99แล้วไป ไอ้เจ๊ไหนอะ
อยู่กู
เดี๋ยวกูไปรับ อยู่ตรงไหนบอก
ไม่รู้ มึงอยู่ไหนตอนนี้
เดี๋ยวรับ
มึงอยู่ไหน
อยู่ที่ประตูหน้าประตูเลย
อยู่หน้ากูหน้ากูเลย
ไม่ใช่ประตูตรงไหนบอก signature
ประตูตรงข้ามฟาร์มตรงข้ามฟาร์ม
ฟาร์มไหนวะ
ตรงข้ามโรงฟาร์มที่เราปั่นกันตอนแรกอะ โรงงานอะโรงงานตรงข้ามโรงงาน
มึงอยู่ตรงไหนมึงบอกมามึงบอกมา
กูอยู่ในโอ้โห
ไอ้เจวิ่งตรงมาไอ้มาไอ้กลับมาไอ้เจวิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่ง
อ๋อนี่เห็นเลย
ไอ้วิ่งกลับมา
เห็นแล้วมาแล้ว
ไปบล็อกดีไป
<laughs> สักดอกก่อน
เพื่อนไปประตูนู้นแล้ววะ
เรียบร้อยโอเค
ต้องหลบ
สวย
เฮ้ยดูมันยืนดูแหละ
ไปเร็วเพื่อน